ใช่ดิ มามาเล่นนี่
ก็มวยก็อ๋ออ๋อ no อ่ะเอ้ยไปมวย
หลับตา
หลับตา ถ้าหลับตาก็จะเสียศูนย์นะ
ไปใจมาเล่นไรเนี่ยตู้เลย เอาไปคุยเล่นเดินเดินเอา
เดี๋ยวนานโตก็เล่นเป็น
ให้น้องนั่งให้น้องนั่งอะให้น้องนั่ง
เดี๋ยวมันโตก็เล่นเป็นนะ
เอาไปจ้างเวียงคุย
เออพอแล้วให้เล่นตรงนั้นแหละ
ซ่อมซ่อม <laughs> ซ่อมก่อนซ่อมก่อน
เออล้มล้ม
เออแค่หางก็คุยเลย เอาเวียงคุย
เออเดี๋ยวโตก็เล่นเป็นมาดู
จับ เอาหน้าเวียงคุยยังไงจับ
<laughs>
มันอยากให้ไล่ เนี่ย
เอาละเอาละโดนโดนโดน โอ้
โอ้ย
ยหัวเราะ
มวยนะ
โอ้ยแล้วหลับตาวิ่งน่ะ
เออถ้าแก่
เออ
หนึ่งเนี่ยมันหลับตาวิ่งนั่นน่ะ มันเลยล้มอ่ะ คอยดูนะมันหลับตาวิ่งนะคอยดูนะ โอ้
แกบางทีเวียกับพลาดทาไปช่วง อารมณ์โยโม่บอกโอย
อะไร ลุงบอยเขาเดินมาเอง
เออ
ใคร